สวัสดีครับ ทีมงานนายเบนเซลวันนี้นะครับนะจะมาแนะนำคอนโดนะครับ เป็นคอนโดแถวย่าน ถนนเจริญเมืองนะครับ แถวสถานีรถไฟเชียงใหม่นะเป็น คอนโด renovate ใหม่นะครับ ปรับปรุงตกแต่งให้ใหม่เลยนะครับ ในราคา เบาๆนะครับ1,50,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่มีสลิปเงินเดือนนะครับ มีงานประจำก็ฟรีดาวน์นะครับ น่าจะมีเงินเหลือตกแต่งซื้อของเข้าห้องอีกนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ ของเชียงใหม่นะครับเนาะ ออกมาถนนเจริญเมืองจะไปเซนเฟสก็ง่ายนะครับ จะเข้าไปถนนท่าแพเข้าไปในคูเมือง ก็ง่ายนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าอยู่ตรง เส้นถนนรถไฟหรือว่าถนนเจริญเมืองนะครับเนาะที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับ ถือว่าเป็น ทำเลทองนะครับทำเล 5 ดาวของเชียงใหม่นะครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับใครที่สนใจซื้อไว้อยู่เองหรือว่าซื้อไว้ให้เช่านะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งที่ครับผมครับสวัสดีครับ